บทที่ 2414 Jiang Feng ยิ้มจากนั้นเลือกสิ่งที่เขาสามารถพูดคุยกับจางไวรุยและพูดว่าเอาเป็นว่าพรสวรรค์ของฉันไม่เลวและฉันหวังว่าฉันจะรีบฝึกฝนเพื่อดูว่าฉันจะสามารถบุกไปถึงฮงเชินในระยะสั้นที่สุดได้หรือไม่ เวลาที่เป็นไปได้อัญญประกาศคู่แน่นอนมันจะดียิ่งขึ้นถ้าคุณสามารถบุกทะลวงไปยังโจเชินหรือแม้แต่ยูเชินฮิฮิล้อเล่นใช่ไหมการทะลวงผ่านไปยังยูเชิน คุณรู้ไหมว่าการทะลวงไปยังยูเชินนั้นยากเพียงใดจางไวรุยหัวเราะ เธอไม่คิดว่า Jiang Feng ต่อหน้าเธอสามารถบุกทะลวงไปยังอาณาจักรของยูเชินได้ในเวลาอันสั้น คนที่ขึ้นไปตอนนี้โดยพื้นฐานแล้วจะมีอายุขัยเป็นล้านล้านปี ในช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนที่ยาวนานนี้เป็นเรื่องปกติมากที่พวกเขาจะทะลวงผ่านอาณาจักรและใช้เวลาหลายหมื่นหรือหลายแสนปี หากการฝ่าฟันนั้นง่ายเหมือนการกินและดื่มการฝึกนี้ก็ง่ายเกินไปใช่ไหม แต่เมื่อนึกถึงวิธีที่พ่อของเขาสามารถพูดเรื่องแบบนี้กับ Jiang Feng ได้เขาสามารถเห็นได้ว่าบิดาของเขามีความคาดหวังสูงเพียงใดต่อ Jiang Feng เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จางเหวยรุ่ยก็รู้สึกโล่งใจเช่นกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตระกูลจางอยู่ภายใต้แรงกดดันมากมายไม่เพียงแต่แรงกดดันจากคฤหาสน์ของเจ้าหญิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแรงกดดันจากตระกูลด้านล่างด้วย ดังนั้นเมื่อเขาได้พบกับชายหนุ่มที่มีศักยภาพและพรสวรรค์เป็นที่เข้าใจได้ว่าพ่อของเขามีความคาดหวังในตัวเขาสูง ถ้า Jiang Feng สามารถกลายเป็นโจก็อตหรือแม้แต่ยูก็อตตามที่พ่อของเขาคาดไว้มันจะช่วยครอบครัวจางได้อย่างแน่นอน ยากไหมคุณต้องลองดู Jiang Feng ยิ้มและพยักหน้าคนเรามักมีความฝันถ้าไม่มีความฝันชีวิตกับปลาเค็มต่างกันอย่างไร คุณพูดถูกมาเลย จางเว่ยรุ่ยยิ้ม Jiang Feng ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและถามยังไงก็ตามคุณหนูตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านคุณมีการจัดการอะไรเป็นพิเศษไหม จางไวรุยมองไปที่ Jiang Feng กระพริบตาโตของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มอะไรนะ คุณต้องการทำงานอย่างเร่งรีบเหรอคุณทำงานหนักจริงๆแต่ขึ้นและลงในบ้านของจางและทำงานบ้านกันเถอะคนเยอะเหลือเกินฉันไม่คิดถึงเธอหรอก พูดถึงเหตุผลที่คนรับใช้ในบ้านเรามีเยอะก็เพื่อให้งานของทุกคนไม่มากเกินไปจะได้มีเวลาว่างกันทุกคนเพื่อการบ่มเพาะ ด้วยวิธีนี้ ทุกคนสามารถเติบโตได้เร็วขึ้น แต่เมื่อเจ้าถาม ขอข้าคิดดูก่อนข้าจะจัดสิ่งใดให้เจ้าได้ดีกว่านี้ จางเว่ยรุ่ยพูดที่นี่แล้วมองดูมันด้วยใบหน้าขี้เล่นมองไปที่ Jiang Feng รูปลักษณ์นี้ทำให้ Jiang Feng รู้สึกประหม่าเล็กน้อย ก็ฉันจำได้ว่าวันที่ฉันไปซื้อของกับอันฮงในวันธรรมดา มีคนหยิบของน้อยกว่าหนึ่งคน เธอควรรับผิดชอบงานนี้ทำงานหนักยังมีอนาคตที่สดใส ส่วนเธอทำได้ควบคุมเวลาที่เหลือได้อย่างอิสระ ไม่ใช่เหรอ เมื่อได้ยินการจัดการของจางเว่ยรุ่ย Jiang Feng ก็ร้องไห้ทันทีเขารู้ว่าผู้หญิงบ้าแค่ไหนเวลาไปซื้อของ ความแข็งแกร่งทางร่างกายนั้นทำให้ผู้ชายปกติและมีสุขภาพดีต้องหวาดผวาอย่างแน่นอน ไปช้อปปิ้งกับผู้หญิงคนหนึ่ง Jiang Feng เต็มใจที่จะตัดต้นแอปริคอตหินอีกหลายพันต้น ฉันเปลี่ยนมันได้ไหม เมื่อเห็นรอยยิ้มที่บูดบึ้งบนใบหน้าของ Jiang Feng แล้วจางไวรุยก็เม้มปาก ทำไมล่ะไม่เต็มใจเหรอฮึ่ม ฉันไม่รู้ว่า มีกี่คนที่อยากไปซื้อของกับมิสแต่อย่าอยู่ท่ามกลางพรและไม่รู้พรของคุณ นอกจากนี้วันธรรมดาฉันไม่ค่อยได้ไปช้อปปิ้งกับอันหงต้องถูกและดี หลังจากพูดจบจางเว่ยรุ่ยก็กลอกตาลุกขี้เล่นนี้น่ารักทีเดียว Jiang Feng อดหัวเราะหรือร้องไห้ไม่ได้ ไม่ฉันเต็มใจ ฉันขอไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้การจัดการที่เว่ยรุยทำให้เขานั้นเป็นการดูแลตัวเองอย่างแท้จริง บทที่ 2415 ถ้าจางเหมาหรือจางไลฟูจัดการจริงๆบางทีเขาอาจจะสร้างปัญหาให้ตัวเองอีกครั้ง ยังไงก็ตามหินดึกดำบรรพ์เหล่านี้เป็นของคุณในเดือนนี้ คุณไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน ในกรณีนี้มันจะไม่ชะลอความคืบหน้าในการเพาะปลูกของคุณ รอจนถึงเดือนหน้า มาเลยและตามหาฉันให้เจอ จางเว่ยรุ่ยมอบหิน20หยวนให้กับ Jiang Feng Jiang Feng รีบขอบคุณเขาหลังจากกล่าวคำอำลา Jiang Feng ก็กลับไปที่ลานเล็กๆของเขา หินดึกดำบรรพ์ก้อนนี้มีขนาดเท่าเหรียญกระสาบ และในมือของเขามันมีขนาดเท่ากับไข่นกพิราบขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามมีพลังวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายใน ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกได้และมันแข็งแกร่งกว่าพลังงานวิญญาณในอากาศหลายเท่า Jiang Feng ถือศิลาบรรพกาลจากนั้นทำตามคำแนะนำในการฝึกเพื่อดูดซับสาระสำคัญทางจิตวิญญาณจากศิลาบรรพกาล ในระหว่างขั้นตอนการบ่มเพาะ Jiang Feng รู้สึกได้ว่า Chaos Orb ในร่างกายของเขามีหน้าที่มหัศจรรย์มากมาย ไม่เพียงแต่สามารถชำระพลังงานวิญญาณที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายให้บริสุทธิ์เท่านั้น ประเด็นสำคัญคือเมื่อดูดซับพลังงานวิญญาณ ลูกกลมโกลาหลนี้ยังสามารถเร่งความเร็วในการดูดซับได้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อ Jiang Feng กำลังฝึกฝนเขาไม่เพียงดูดซับพลังงานวิญญาณได้เร็วกว่าคนอื่นๆแต่ความบริสุทธิ์ของพลังงานวิญญาณที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาก็สูงกว่าคนอื่นเช่นกัน บางทีนี่อาจเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ Jiang Feng เข้ามาในประเทศเร็วกว่าคนอื่นๆกังฟูที่ Jiang Feng กำลังฝึกอยู่ตอนนี้เป็นหนึ่งในกังฟูที่ดีกว่าในที่พักของจางการรวมกันของปัจจัยเหล่านี้ทำให้การเพาะปลูกของ Jiang Feng ก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่นหลายเท่า ใช้เวลาไม่นานสำหรับ Jiang Feng ในการขัดเกลาหินบรรพกาลทั้งหมดที่อยู่ในมือของเขาหลังจากตรวจสอบร่างกายของเขาอีกครั้ง Jiang Feng พบว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับที่ 6 ของเรดก็อด ระดับที่ 6 ของเรดก็อด ฉันนึกไม่ถึงจริงๆว่าหินดึกดำบรรพ์จำนวนมากสามารถยกระดับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากมีใครต้องการขึ้นสู่อาณาจักรของเทพเจ้าโจหรือแม้แต่เทพเจ้าอยู่ คุณต้องการหินบรรพกาลก้อนใหญ่กี่ก้อน Jiang Feng รู้ว่าถ้าเขาต้องการพัฒนาอย่างรวดเร็วจริงๆเขาต้องพิจารณาใช้ยาลิงยวนพิวถ้าคนอื่นรู้ความคิดและการกระทำของ Jiang Feng พวกเขาอาจจะดุว่า Jiang Feng ไม่พอใจ เด็กคนนี้ใช้เวลาเพียง1วันในการดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณของหินบรรพกาล 20 ก้อนความเร็วนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาด ถ้าคนอื่นจะขัดเกลาและดูดซับสิ่งนี้จะใช้เวลาครึ่งเดือนหรือแม้แต่1เดือนในการบริโภคหินบรรพกาลทั้ง 20 ก้อน เช้าวันรุ่งขึ้น Jiang Feng ไปหาจางลินไห่ เขาทำข้อตกลงกับจางหลินไห่เมื่อวานนี้ และวันนี้เขาจะไปหานักเล่นแร่แปรธาตุของตระกูลจางเพื่อขอสูตรการเล่นแร่แปรธาตุ เมื่อเห็น Jiang Feng มาเร็วจางลินไห่ก็มีความสุขมากเช่นกันเด็กคนนี้ไม่เลวเลยอย่างน้อยในแง่ของทัศนคติต่อการบ่มเพาะของเขา เขาก็ยังมองในแง่บวกอยู่มาก จางลินไห่นำ Jiang Feng ไปที่ลานแยกของที่พักจาง หลังจากเคาะประตูลานแล้วจางลินไห่ก็พา Jiang Feng ไปที่ลานบ้านโดยตรง หากสนามของ Jiang Feng เป็นเหมือนวิลล่าครอบครัวเดี่ยวลานของอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับลานที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ โดยไม่คำนึงถึงขนาดหรือด้านอื่นๆมันหรูหรากว่าลานเล็กๆของ Jiang Feng จากจุดนี้จะเห็นได้ว่าตระกูลจางดูแลและปฏิบัติต่อนักเล่นแร่แปรธาตุเคียนขี้เป็นอย่างดี อาจารย์เฉียนคุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่า จางหลินไห่เดินเข้าไปในลานและตะโกน ท่านประมุข เกิดอะไรขึ้นท่านมาที่นี่เร็วนักหรือ เสียงหนึ่งดังมาจากข้างใน ตอนที่ 2416 เมื่อสิ้นเสียงมีคนออกมาจากข้างในคนผู้นี้ดูไม่แก่เกินไป แต่ดูเหมือนอายุประมาณ 40 หรือ 50 ปี อย่างไรก็ตาม Jiang Feng รู้ว่าในไฟก็อดเรียวมันเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินอายุของบุคคลจากรูปร่างหน้าตาของเขา อมตะเหล่านี้มีอายุขัยนับล้านปี และระดับความแก่ของใบหน้ายังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ เมื่อจางลินไห่เห็นชายคนนี้เขาก็พูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าทันที ฮ่าฮ่าอาจารย์เคียนฉันไม่ได้คุยกับอาจารย์เคียนเป็นเวลานานฉันแค่ไม่มีอะไรทำในวันนี้ดังนั้นฉันจึงมาที่นี่เพื่อพูดคุยถึงอาจารย์เคียน อัญญประกาศคู่จากน้ำเสียงของจางลินไห่ได้ยินได้ว่าจางลินไห่เคารพเคียนขี้เป็นอย่างมาก คีฮีพระสังฆราชสุภาพเกินไป แต่เคียนขี้มองไปที่ Jiang Feng ที่ติดตามจางลินไห่และหัวเราะท่านสังฆราชบอกว่ามีคนเข้ามาคุยกับฉันและฉันก็ยังเชื่อว่ามีคนเข้ามาและบอกว่าไม่เป็นไร ฉันไม่เชื่ออัญญประกาศคู่ 555 จู่ๆจางหลินไห่ก็หัวเราะดวงตาของปรมาจารย์เคียนยังคงเป็นพิษอยู่ถูกต้องถ้าคุณต้องการพูดอะไรบางอย่างสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ฉันแนะนำอาจารย์เคียนก่อนนี่คือ Jiang Feng เขาเป็นคนใหม่สำหรับบ้านเราแต่เขามีความสามารถที่โดดเด่นเป็นพรสวรรค์ที่หายากและ Jiang Feng ยังเป็นปรมาจารย์ด้านการเล่นแร่แปรธาตุก่อนที่เขาจะขึ้นสู่สวรรค์เมื่อเขามาที่ตระกูลจางของเรา เขาต้องการลองดูว่าเขาสามารถเรียนรู้การเล่นแร่แปรธาตุได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ปรมาจารย์เคียนขอคำแนะนำและประสบการณ์หากปรมาจารย์เคียนพบว่ามันลำบากคุณสามารถให้ใบสั่งยาแก่เขาและให้เขาศึกษามันได้หรือไม่ ด้วยตัวเขาเองถ้าเขาไม่มีความสามารถนั้นจริงๆ เขาก็พูดได้อย่างเดียวว่าเขาโง่ฉันไม่สามารถตำหนิใครอื่นได้หลังจากที่จางหลินไห่พูดจบเขาก็มองไปที่เคียกี้ด้วยรอยยิ้มที่ประจบสอพลอบนใบหน้าของเขา แต่ Jiang Feng เฝ้าดูการแสดงออกของมาสเตอร์เคียนที่เปลี่ยนไปจากเฉยเมยในตอนแรกเป็นไม่พอใจ จากนั้นเคียนขี้ก็ขมวดคิ้วและพูดว่าผู้เฒ่าจางเรื่องนี้ไม่เหมาะสมสำหรับคุณคุณรู้หรือไม่ว่านักเล่นแร่แปรธาตุทุกคนมีข้อห้ามของตัวเอง และข้อห้ามที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือสูตรการเล่นแร่แปรธาตุของเขาเองสูตรการเล่นแร่แปรธาตุของนักเล่นแร่แปรธาตุนี้ไม่ สามารถแสดงให้คนอื่นเห็นได้ง่ายๆฉันไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ Jiang Feng ทำอะไรแต่เขาบอกว่าเขาได้ทำการวิจัยมากมายเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุมาก่อน ดังนั้นกฎของการเล่นแร่แปรธาตุจึงไม่จำเป็นที่นี่ฉันจะพูดมากกว่านี้ได้ไหม Jiang Feng ขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเช่นนั้นการเล่นแร่แปรธาตุยังมีกฎนี้อยู่หรือไม่ เขาไม่รู้จริงๆทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของข้าพเจ้าเองล้วนเป็นวิถีทางที่ข้าพเจ้าสำรวจด้วยตนเองกฎและความผิดปกติอยู่ที่ไหน แต่เมื่อมองไปที่ท่าทีของอีกฝ่าย Jiang Feng รู้ว่าบุคคลนี้ปฏิเสธเขาและจางลินไห่ผู้ชายคนนี้สุดยอดจริงๆผู้เฒ่าจางไม่แม้แต่จะมองหน้าเขาบุคคลนี้มาจากตระกูลจางไม่ใช่หรือ เมื่อมองไปที่อาจารย์จางอีกครั้ง Jiang Feng พบว่าการแสดงออกบนใบหน้าของอาจารย์จางก็ดูอายเล็กน้อยเช่นกัน Jiang Feng ไม่รู้จริงๆว่าแม้ว่าเคียนขี้นี้จะมาจากตระกูลจางแต่เขาก็แตกต่างจากคนรับใช้ทั่วไปบุคคลนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นแขกรับเชิญของตระกูลจางเก้คิงคืออะไร เป็นเจ้านายที่ต้องสารภาพโดยตระกูลจางเมื่อมีความสุขทั้งสองฝ่ายก็คบหากันเมื่อไม่พอใจอีกฝ่ายจะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้จากนั้นลงคะแนนให้มิงจู ตอนนี้ตระกูลจางสามารถครองตำแหน่งกองกำลังที่ใหญ่เป็นอันดับสองในเดียนเชินเคาน์ตี้ได้เพราะนายเคียนเควกเคียนคนนี้หากไม่มีลิงยวนพิวที่มาสเตอร์เคียนมอบให้ฉันเกรงว่าตระกูลจาง จะถูกแทนที่ด้วยตระกูลอื่นในไม่ช้า